ทางหลวง
งานหลวง
เฮ็ดถมคลอง เขาสิทุบสะพานแหม แล้วเขาสิเฮ็ดทางเบี่ยง
อิหยัง
น้ำพวก จะประกอบ
มาวัดว่ามีบ่แต่บ่มีงาน หมู่เขาว่ามีงานแต่บ่มี
บ่มีบ่ ยังมั่วอีก
พ่ออยู่
โอ้
เออ คือเก่าเนาะ เหมือนเดิม
หมู่เขาน่ะหาแต่บ่งานหลายคักกว่า แต่ว่ามาวัดน่ะ บ่ข่อยมีแต่ข่อยบ่มีงานเลยว่ะ เอ้า
วันนี้มันจังได๋มันเนาะติ
แนวใดวะ
อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับนะ นี่ก็วันแรกครับ แหกมันนะพี่น้องนะ ทีมงาน
สามคันพอ
สามคันพอครับ แมคโครก็ 60 ครับ SK 60 ซุปเปอร์ครับ
โอ้ เรือเขากัน
ทีมงานเล็กๆครับ ไม่ซีเรียสครับ วิ่งไปเรื่อยๆเนี่ยก็พักครับ โทรหาจารย์ลังแล้ว จารย์ลังรอน้ำแตกมาสั่น เอ้า หมอนี่
โอ้ย กูเลยโทรหาแต่มื้อพุ่น แม่งเอ้ย เขาก็เกี่ยวยาก แม่งนั่นแล้วครับแกว่า รถก็เสีย
น้องต้นดิ ต้น
ต้นไปไถนา มันบอกน้ำข่อยอยู่หมู่บ้าน
พุทโธ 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 แรงลูกน้อง
มาบ่พุทโธ
เออ ตามน้อง
ไปอยู่นะ
แตกตาตึงกองเนาะ บ่มีแอร์เนาะ
นะ
เออ แอร์เสียมา จับจันบ่
ได้แอร์เบิดแล้วบ่เป็น
บ่ไม่เติมกับเบียร์ เห็นเมียนใส่ช่วยหน่อย เออ เอาตัวพอไปล้างคือดีวะ หน่อย เอาไว้บ้านหมอ มาเก็บงานเนาะ
เดี๋ยวไปเทดินนะครับ เที่ยวแรกครับ เที่ยวแรกแห่งปีนะพี่น้อง ไปครับ มาแล้ว ไปเกตยังบุนี่ พูดแต้มตัวถีบ โอ้ มา ไปกับ 3M ครับ คันนี้ เกียร์ฟูลเลอร์ครับ จวด วันนี้จะพาไปตามหานายหน้านะครับ <laughs> ไม่รู้ว่านายหน้านี่สิงสถิตอยู่ตรงไหนนะพี่น้อง งานก็ประมาณ 400 กว่าเที่ยวครับ ว่า เอาแม่นมาเติมน้ำมันมอไซค์มา น้ำมันในรถตู้ ย่านน้ำมันเบิด แข็งดีเนาะบุญเนาะ เนาะ พอที่แรกเขาว่ามึงเอ้ยโลมแท้ว่าลงมาได้ดอกว่ะ มาเบิ่งอื้อแห้งโคโลเนาะ
แห้งอยู่
มันบ่ได้เฮ็ดนาเด้ แม่นบ่ล่ะ มันบ่ได้เฮ็ดนา มันก็เลยแข็งอะ แม่งข่อยมาบ่ได้เนาะ ติดง่ายยางนี่แหม กูงัดจนว่าผู้เดียวแหม เบิ่งทางจนสิทางนี่แหม รถแมคโครแหม มาบ่ได้เนาะ เบิ่ง มันติดหัวเก๋งแหม นี่
มือเกาะลงเลย
โอ้ย ลูกกอก็ลงเบิดต้นนั่นแหล้ว บ่อดินก็ไม่ไกลครับจากหมู่บ้าน ห่างหมู่บ้านประมาณ 400 เมตร <laughs> กินจ้อครับวันนี้พี่น้อง บ่อดินเราไม่ไกลครับ ลอกนาครับ ลอกนาประมาณ 3 ไร่ครับ อู้ หนักเลยเนาะ
เปียกนี่เปียก
เปียกแห้ง เออ พอใส่อยู่หน่อยนี่ ดูบรรยากาศกันไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง ถึงทางใหญ่ครับ นี่จะทำคอนกรีตนะครับนี่ เดี๋ยวต้องหยุดคอนกรีตไว้ก่อนครับ ให้วิ่งดินก่อนแล้วค่อยทำครับ ซอยชูอยู่หม่องใด
ทางไกล
ทางไกล อ๋อ
เดี๋ยวก็จะไม่ยอดเลย
โอ้ ภาพอาจจะสั่นหน่อยนะพี่น้องนะ
เดี๋ยวมันก็เรียบ บ่เรียบเลย
คอนกรีตจังซี่แหละ ปกติ ใครแต่มันบ่มีหลุมเท่านั้นแหละ เออ เอา มอไซค์นี่เจิดเร็วปานใด อู้ อลัง อลังกินให้บวกเลยนะ
ไม่ติดลม
ติดอยู่บ่
ที่มันเกี่ยวจะหมื่น 20,000 เนี่ย
เออ
เดี๋ยวดู
เก่าเนาะ
แต่ว่ากันในกระสอบเยอะ
เอา มันซื้อรถอุ้มบ่
เออ
อ๋อ
ปุ่นไปเลย กูแม่
แม่นครับ มีคนมีบ่ตะกอบอ่ะ
เอาหมูคนแล่นตรงหนึ่ง ไอ้บัวมัน ช่วยหน่อย เขาจะของเนาะ คือออก ออก เล่นที่บอก
โลตัสวะนี่
โลตัสได้ของจริง
โลตัส
ตัสน้อยนะ
จะเลื่อนเหรอเด้ ใกล้ถึงที่เทแล้วครับพี่น้อง ถึงที่เทแล้วครับพี่น้อง ไปกัน ตรงนี้นะครับ ที่เขาเรียกซอยโชว์ครับ ใส่เทตรงไหน ซอยโชว์ครับพี่น้อง
เนี่ย 30 รถ 30 รถ เอาใส่หน้าบ้านรถหนึ่งค่ะ
ใส่เทตรงไหน ฮะ
เดินนี่เบิด
อ๋อ เทนี่บ่ เอาสูงส่ำไหน ส่ำทางนี่บ่ คือสูงส่ำกัน
30 รถได้ส่ำใด
อ๋อ
30 รถได้ส่ำใดก็เลือกจากนี้ เฮาคุยกันแล้วไง
หมู่มาฮอดพี้เล่นบ่ ต้นกล้วยเดี๋ยวออกบ่ เอานี่ก่อนนะเนาะ
เนี่ย รถออก
เอานี่ก่อน ลงไปเลย ถอยลงไปเลย แม่น เดี๋ยวเอาเสาออกเด้อ ถอยลงไปเลย มันไม่ยังหรอก เดี๋ยวจานรถไถมันดัน เขาเทนี่ ว่าหันเอาหน้าเจ้าหัวมันนี่เนาะ เลย มันไม่ยังหรอก หักซ้ายเบิด ให้มันลงตรงกันหน่อย เลย ฮะ บ่ เดี๋ยวยามนั้นจั่งเอาออก อีก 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 พอ ฮะ บ่ เดี๋ยวรถไถมา เทเลย นั่นแหละ เดี๋ยวนี่ก็เอาหัวแหย่ไปหน่อย ถอยเทแหย่ๆ มานี่แหละ เดี๋ยวเราจะเก็บไว้อย่างนี้ ข้ามรถไถมา ครับ
ไอ้เหลี่ยมนี่เขาแตกด้วยล่ะ
ครับ นั่นแหละ เดี๋ยวรถไถมาครับ ไปถาเลย โอ้ ตรงนี้ 30 เที่ยวครับ แล้วก็
ได้ตัว
เดี๋ยว แม่นตัวเลยแม่น เอาตัวให้แน่หนาครับ ดินลอกนาสวยๆ ครับพี่น้อง สวยมากครับดิน 30 เที่ยว ป๊าด มันใส่หม่องใดเบิด 30 เที่ยว ข้อยคือใส่มาหลายแท้ ผมใส่มาเยอะครับนี่ เที่ยวเดียวนี่เกือบเต็มแล้วครับนี่ 30 เที่ยวเพิ่นมา ใส่มาหลายผลว่าเป็นไง ฮะ มันสิเต็มก่อน 30 เที่ยว
ยำไปยำมา ได้แล้ว โอ้ ฉันฮอดรอปลาไว้
แม่น แม่น เก็บสังกะสีออก ไอ้ ฮะ
ต่อไปลงนี่
เออ ก็ลงนี่แหละ แม่นบ่ เออ เหยียบลงนั่นแหละ เหยียบ เบิ่งแด่ เวลาหันนี่เฮาเบิ่งกวดเบิ่งตะปูไหม ทางรถ ครับ เดี๋ยวรถไถมาไม่ยากหรอก ครับ ครับ ฮะ วางเทนี่ก็ได้ เอาหัวไปพุ่น แม่นอันยืนนี่ ยืนทางขวา ให้ยืนอยู่ทางขวา เวลารถเขาถอยนั่นแหละ นะ ยูทูบ มาครับ เสี่ยบังครับ คันที่สองครับพี่น้อง โยกเอา ไปทางฝั่งคุณไหม ถอยลงไปก่อน โยกเอา โอ้ เฮ้ย มึงเททั้งทางกันเลย ยางกูสิแตกเลย โอ้ย รถไปแห้งเว้ย ไปเลย หักใส่ หักใส่อะไร เออ พอ พอ เทเลย เทเลยพอดีแหละ เฮ้ย พอดีเลยหมู ของมึงเฮ็ดทางลงพอดีแหละ มันตะกุยเหรอ กูว่าเรียบร้อยแล้วสมหวังนี่ <laughs> ถอย ถอย ดินแตกแล้วครับ ดินแตกแล้วพี่น้อง โอ้ เอา สมหวังเล่นแล้วครับ สมหวัง เออ เอาดากมา เออ ดากมาเขียน เดี๋ยวมาเจอ NPR มาครับ แม่นเดี๋ยวยามนั้นก็ถ้ายกสายไฟออกให้เพิ่น มันสิเกตนะ 30 เที่ยว เออ ใช่มึงนี่เลย นั่นแหละ <laughs> นั่นน่ะจ้า
เอาใส่ให้เขาเป็นหยัง
เข้าใจเวลาเป็นว่า เบิ่งสองกองเบิ่งยางไร
บ่ทันได้เกตเนาะ เสาเอาดึงออก
เดี๋ยวโซมัดดึงไปพุ่น ดึงออกก่อนแล้ว ไว้ข้างทางก่อนตัว ให้มันเทนี่เลย เฮ็ดทางลงก่อน เท เท มาครับ NPR คันแรงของเรา ป่าเรามาแล้วครับนี่ เตรียมเกตครับ นี่ๆ พ่อใหญ่ เอาใส่ในฮูเห็นบ่ เฮ้ย มันสิบ่ปิวอ่ะ เดี๋ยวถามกูนำ โอ้ ปุบเลย โอเคครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมจะไปตักดินต่อนะพี่น้อง ไปกับเฮียหมูครับ เฮ้ย นั่นทิชชู่กูซื้อมาให้มึงอะ อยู่ในตะกร้าคันแดงมอไซค์ไหม เอ้า เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ